วิปัสสนาพาไปเห็นซึ่งตนเอง ช่วยให้เห็นบทพระธรรมแสนสดใส เห็นตนเองเห็นพระธรรมเห็นที่ใจ ธรรมทั้งหลายคือบทพากย์จากปากเรา อันปากเขาและปากท่านพากย์พระธรรม คำพากย์นั้นช่างสดใสหรือหม่นหมอง อันตัวเราฟังพระธรรมตามครรลอง จิตเศร้าหมองหรือเบิกบานนั้นคือเรา พูดปากเปล่าไม่อาศัยพุทธพจน์ ธรรมทั้งหมดพ้นจากปากเหมือนเชื่อได้ สร้างศรัทธาในพระธรรมควรเชื่อใคร ทรงให้ไว้เชื่อพระธรรมจากปากเรา ศรัทธาเขาศรัทธาเราศรัทธาธรรม สืบสานตามย่อมเห็นธรรมในตนได้ ตนเห็นธรรมเห็นตนเองเห็นก่อนตาย คือที่หมายลุเส้นชัยละตัวเรา
จุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนาอยู่ที่การเสด็จดับขันธปรินิพพาน ถ้ากระผมเองจะนำเรื่องของเห็นตนเองมาชี้ให้เห็นภาพ ว่านี้คือจุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนาที่ทุกท่านจะต้องใฝ่หาตนเองจนกว่าจะพบ นี้คือวิสัชนาที่ทุกท่านจะต้องผ่านพบโดยที่กระผมจะขออนุญาตหยิบยกปุจฉานำมาสอบถามว่าวิปัสสนาจะต้องเห็นอะไร วิสัชนาที่ได้จึงต้องวิสัชนาว่าเห็นตนเอง เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นซึ่งกระผมจะนำมาชี้ให้เห็นในความหมายของเห็นตนเองที่ตรงนี้จะต้องประกอบไปด้วยหมายเลข1 2 3แล้วก็จะพบว่าการนับสังขาร3คือหนทางที่จะพาให้ทุกท่านมองเห็นตนเองได้โดยจุดเริ่มต้นที่จะต้องมองเห็นตนคือความหมายของการเห็นกายะสังขาร ติดตามมาด้วยการเห็นตนเองจากวจีสังขารและมองเห็นจุดหมายปลายทางว่าการเห็นตนเองนั้นจะต้องเกิดขึ้นที่มโนสังขาร รวมเป็นขั้นตอนของ1 2 3ที่จะพาให้ทุกท่านได้สามารถมองเห็นตนเอง หรือว่าทุกท่านจะสามารถมองเห็นกายวาจาใจปรากฏขึ้นที่ภายในเฉพาะตน โดยจุดเริ่มต้นในขั้นตอนของหมายเลขหนึ่งกระผมจึงต้องนำเรื่องของการมองเห็นอนิจจังนำมาวาดภาพให้ท่านเห็นเรื่องของคำว่าไม่เที่ยง ส่วนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการมองเห็นพระไตรลักษณ์ที่จะช่วยนำพาให้ทุกท่านสร้างวิปัสสนามองเห็นตนเองรวมทั้งมองเห็นพระไตรลักษณ์เป็นจุดเริ่มต้น โดยอาศัยผลของการทำความเข้าใจในความหมายของอนิจจังหรือว่าเรื่องของกายสังขารเป็นขั้นตอนแรกของหมายเลขหนึ่ง แล้วจึงมาสร้างความเข้าใจในความหมายของวจีสังขารในขั้นตอนของหมายเลขสอง นั่นก็คือเรื่องของทุกขังที่แปลว่าเป็นทุกข์ นำความหมายของวาจามากล่าวพูดว่าในท้ายที่สุดแล้ววาจาที่เป็นวจีสังขารกับความหมายของทุกขังจะสร้างให้ทุกท่านมองเห็นวิปัสสนาเบื้องต้นได้เช่นไร จุดสุดท้ายในขั้นตอนของหมายเลขสามคือเรื่องของมโนสังขาร ทุกท่านย่อมสามารถมองเห็นอนัตตาที่แปลว่าไม่ใช่ตัวตนปรากฏขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของใจหรือความหมายเกี่ยวกับเรื่องของมโนสังขาร นี้คือความหมายในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่จะสามารถนำเรื่องราวของพระไตรลักษณ์มาสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นควบคู่กันได้เกี่ยวกับเรื่องของการนับสังขารสาม เพราะฉะนั้นพื้นฐานของการสร้างความเข้าใจถูกที่ทุกท่านจะสามารถพูดว่าการเห็นกายวาจาใจคือจุดสุดท้ายในพระพุทธศาสนาที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาพร้อมด้วยขั้นตอนของการนับหมายเลข1 2 3เป็นพื้นฐานของวิปัสสนาในเบื้องต้นที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถูกตรงเกี่ยวกับเรื่องของพระไตรลักษณ์ จนสามารถมองเห็นตนเองได้เป็นจุดหมายปลายทาง นี้คือภาพของปุจฉาซึ่งกระผมเองขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นว่าวิปัสสนาในเบื้องสูงแล้วถ้าจะถามว่าเห็นอะไรตอบว่าจะต้องเห็นตนเองให้ได้ก่อนตายในภพนี้ชาตินี้ เพราะฉะนั้นความหมายที่กระผมหยิบยกนำมาชี้นะครับ คือการนำพาให้ทุกท่านเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ประสบผลสำเร็จอันเนื่องมาจากการมองเห็นตนเอง หรือว่าสามารถมองเห็นศีลสมาธิปัญญาปรากฏขึ้นมาได้ภายในเฉพาะตน เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่กระผมจะนำมาขยายความให้ทุกท่านทราบ วิปัสสนาเบื้องสูงในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจะสามารถสร้างความเข้าใจถูกได้เช่นไร สมาธินี้เป็นวิปัสสนาเบื้องสูงได้หรือไม่ กระผมขออนุญาตทำความเข้าใจจากจุดเริ่มต้นในพยัญชนะของคำว่าทุกขังคือการบอกการกล่าวการประกาศด้วยความยากลำบากหรือว่าเป็นเรื่องของวาจา ถ้าโดยส่วนตัวของกระผมเองมองเห็นว่า พยัญชนะของทุกขังนี้เกิดมาจากการขยายความในพยัญชนะของทุกขา แบ่งแยกออกได้ว่าทุกับอักขะ ความหมายในพยัญชนะของทุที่ตรงนี้คืออุปสรรคที่แปลว่ายากลำบากชั่วร้ายเลวไม่ดีกับอักขะที่ตรงนี้คือความหมายของธาตุนะครับ แปลว่าบอกแปลว่ากล่าวแปลว่าประกาศ สามารถเทียบเคียงได้กับภาษาอังกฤษว่า to proclaim สามารถนำมาชี้ให้ท่านเห็นได้ว่าจุดหมายปลายทางก็คือเรื่องของคำกริยาอาขยาตว่าอักขาติ ถามว่าสำเร็จรูปมาเป็นแบบนี้ได้เช่นไร จุดเริ่มต้นคือต้องทำความเข้าใจในเรื่องของอักขธาตุลงท้ายด้วยอะปัจจัย แล้วก็ทีฆะสละอะให้กลายเป็นอา สามารถเติมติวิภัตติให้กลายเป็นคำกริยาอาขยาตว่าอักขาติ เพราะฉะนั้นที่ในความหมายทุบวกอักขะที่ตรงนี้นะครับจะมีคำสำเร็จรูปแบบนี้เป็นคำกริยาอาขยาตว่าทุกขาติ แล้วก็นำมาขยายความให้เกิดความเข้าใจได้แบบนี้ว่าที่นี่คือทุกขะเป็นคำนามนปุงสกลิง ทุกขาที่นี่เป็นคำนามพหูพจน์ ทุกขังที่นี่เป็นคำคุณนาม การขยายความในพยัญชนะของทุกขาที่ตรงนี้นะครับกระผมจึงมองเห็นภาพการสร้างความเข้าใจเกิดขึ้นมาจากการประกาศพระธรรมทั้งหลายเป็นไปด้วยความยากลำบาก นี้คือภาพในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ถูกนำออกมาประกาศเป็นไปด้วยความยากลำบาก ในความหมายของคำว่าทุกขาหรือว่าทุกขังที่ตรงนี้นะครับ หรือสามารถจะใช้คำว่ากล่าวนำมาชี้ให้เห็นภาพได้ว่าการกล่าวพระธรรมทั้งหลายเป็นไปด้วยความยากลำบาก สามารถจะนำพยัญชนะของการบอกมาชี้ให้เห็นภาพว่าการบอกพระธรรมทั้งหลายเป็นไปด้วยความยากลำบาก นี้คือภาพของความเข้าใจในเรื่องของทุกขา หรือว่าเป็นเรื่องของวาจาอันเป็นเรื่องของวจีสังขารที่ทุกท่านจะสามารถสร้างสัมมาวาจา นำพระธรรมเทศนาออกมาสร้างความเข้าใจถูกให้เกิดขึ้นกับตนเอง แล้วก็จะมองเห็นเรื่องของความยากลำบากก็คือพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเกี่ยวกับความหมายของเรื่องคุณนาม เกี่ยวกับความหมายของทุกขังซึ่งกระผมนำมาชี้ให้เห็นภาพว่าความยากลำบากก็คือเรื่องของทุกขังและทุกขาติซึ่งอาจจะมีคำแปลเพิ่มเติมขึ้นมาได้แบบนี้ครับ การบอกการกล่าวการประกาศพระธรรมทั้งหลายเป็นไปด้วยความชั่วร้ายหรือสามารถจะมีความหมายแปลว่าการบอกการกล่าวการประกาศพระธรรมทั้งหลายเป็นไปด้วยความเลวความไม่ดี ส่วนนี้จึงเป็นส่วนที่กระผมมองเห็นว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่เกิดมาจากการขยายความพยัญชนะของทุกขาติเป็นคำกิริยาอาขยาตที่เกิดขึ้นมาจากวิตักกะวิจาระ หรือเรียกว่าเป็นเรื่องของวจีสังขารที่สามารถจะนำมาสร้างภาพให้เกิดความเข้าใจถูกในเรื่องของสัมมาวาจา นี้จึงเป็นเรื่องของพระธรรมเทศนาที่กระผมมองเห็นว่าทุกท่านสามารถจะมองเจตนาของผู้แสดงพระสัทธรรมนำมาสร้างความเข้าใจถูกให้เกิดขึ้นกับตนเองโดยอาศัยวิปัสสนาเบื้องสูงนำมาชี้ให้เห็นว่าส่วนใดเป็นความสำคัญในเรื่องของการนับ 1 2 3 ส่วนใดสามารถจะสร้างความเข้าใจถูกให้เกิดขึ้นในพระสัทธรรม จะต้องอาศัยวจีสังขารหรือว่าเรื่องของวิตักกะวิจาระอันได้แก่การตรึกนึกถึงพระสัทธรรมพร้อมด้วยการพิจารณาหรือว่าวิจาระ จึงจะพบว่าศีลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องราวของกายสังขารก็คือเรื่องของอนิจจังที่จะพาให้ทุกท่านเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง มองเห็นปัญญาของพระสงฆ์ผู้แสดงพระสัทธรรม มีมโนสังขารเป็นเช่นไร กระผมขออนุญาตนำเรื่องขั้นตอนของหมายเลข3มาสร้างความเข้าใจว่าทำอย่างไร วิปัสสนาเบื้องสูงจึงสามารถมองเห็นพยัญชนะอนัตตาปรากฏขึ้นมาได้ในความหมายซึ่งกระผมมีความเข้าใจส่วนตัวอย่างนี้ครับ อนัตตานี้แปลว่าไม่ใช่ตนเองอนัตตานี้แปลว่าไม่ใช่ตัวตนในความหมายของคำนามนะครับ หรือสามารถจะนำมาชี้ให้เห็นภาพได้เกี่ยวกับเรื่องของคำคุณนามที่ว่าไม่ใช่วิญญาณหรือที่แปลว่าปราศจากวิญญาณ ตรงกับพระบาลีไวยากรณ์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็คือนิสสัตตนิชีวะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิต ทุกท่านมีสิทธิ์สร้างความเข้าใจถูกให้ปรากฏขึ้นมาได้โดยอาศัยการขยายความซึ่งกับผมขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นภาพว่าจุดเริ่มต้นในเรื่องของอันธาตุตรงกับภาษาอังกฤษว่า to breathe แปลเป็นไทยเป็นคำกริยาอาขยาตว่าหายใจ ส่วนอัตตาที่ตรงนี้มีความหมายเป็นเรื่องของสรรพนามก็คือคำศัพท์ที่มาใช้แทนผู้พูดตรงกับภาษาบาลีว่าวาจกะหรือตรงกับภาษาอังกฤษว่า voice นั่นก็คือ active voice และ passive voice สามารถจะแปลได้แบบนี้แหละครับปฐมบุรุษก็คือ himself มัธยมบุรุษก็คือ yourself อุดมบุรุษก็คือ myself หรือว่าตัวฉันเอง เพราะฉะนั้นความหมายรวมซึ่งกับผมขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นว่าเรื่องของอนัตตาจะต้องแปลว่าการหายใจของเขาเองหรือว่า himself ที่ตรงนี้นะครับถ้าแปลว่าการหายใจของท่านเองก็คือ yourself ที่ตรงนี้ครับและในท้ายที่สุดของ myself ก็คือเรื่องการหายใจของฉันเอง เป็นเรื่องของอุดมบุรุษ แต่ถ้ากับผมเองจะขออนุญาตพูดในเรื่องของอนัตตาซึ่งกับผมมีความเข้าใจส่วนตัวว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของสัตว์ถ้าความหมายของอนัตตาที่ตรงนี้แปลว่าไม่ใช่บุคคลถ้าอนัตตาที่ตรงนี้แปลว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ท่านไม่ใช่เขา เรื่องราวของใจหรือว่ามโนสังขาร กระผมขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นภาพเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ว่าที่ในความหมายของเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์จะสามารถเชื่อมโยงให้เห็นภาพในคำแปลของอนัตตาควบคู่กับคำแปลของการหายใจออกของเขาเองของท่านเองของฉันเองจะเป็นเช่นไร กับผมจะนำมาเล่าในตอนสุดท้ายครับแต่ว่าตอนนี้กับผมขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นภาพก่อนว่าการนับสังขารทั้งสามถ้าไม่อาศัยเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาจะพาให้ทุกท่านไปถึงจุดหมายปลายทางในเรื่องของการนับ1 2 3ที่ตรงนี้ได้อย่างไรกระผมขออนุญาตทำความเข้าใจที่หมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้น จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถูกตรงกับวิปัสสนาเบื้องสูงได้แบบไหน จุดเริ่มต้นที่กระผมจะต้องทำความเข้าใจคือเรื่องของอนิจจังขอรับกระผม ในความหมายของอนิจจะที่ตรงนี้จะต้องมีความหมายแปลว่าไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน หรือถ้ากระผมจะแปลอีกสักอย่างหนึ่งว่าอนิจจะนี้แปลว่าปฏิเสธความเที่ยงอนิจจะแปลว่าปฏิเสธความยั่งยืน นำมาหยิบยื่นให้เกิดความเข้าใจถูกในเรื่องของคำคุณนาม แล้วก็นำมาขยายความว่า